สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา วันนี้อยู่กับดิฉันสราลีนุชนาธค่ะ เริ่มต้นกันที่รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เยี่ยมชมสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา หรือ ETV Channel ค่ะ ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เดินทางมาเยี่ยมชมสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา หรือ ETV Channel และสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษา สถานีวิทยุศึกษา ณ ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร อย่างไม่เป็นทางการ เพื่อสร้างงานการบูรณาการการเครือข่ายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รองรับการเรียนรู้ทุกช่วงวัย โดยดร.เกศทิพย์ สุภวานิช ได้เยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อทราบการบริหารจัดการทั้งเรื่องบุคลากร และการพัฒนาในส่วนของอุปกรณ์ในการผลิตสื่อ รวมทั้งเนื้อหาการออกอากาศ เพื่อตอบโจทย์การเรียนรู้ทุกช่วงวัยในยุคดิจิทัล นอกจากนี้ ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้พบกับคณะกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยเหลือนักเรียนขาดแคลน ในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือมนข.และอดีตผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ หรือกศน.เดิม ในโอกาสการประชุมคณะกรรมการบริหาร